ใครจะเชื่อ หนุ่มน้อยที่เคยถ่ายกับรูปปั้น จาพนมล่าสุดเติบโตเป็นซุปตาร์ระดับโลกเล้ว ต้องบอกเลยว่าเติบโตขึ้นมาอย่างดีเลยค่ะ สำหรับพักซองฮุน ปัจจุบันเป็นหนึ่งในสมาชิกบอยแบนด์วง เอ็นไฮพล ทั้งยังเป็นอดีตนักสเกตลีลาซองฮุนเป็นผู้ชนะเลิศเหรียญเงินรุ่นจูเนียร์ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบ และเป็นผู้ชนะเลิศเหรียญทองเอเชียนสเกตลีลาประจำปี สองพันสิบห้า และเป็นผู้ชนะเลิศเหรียญทองลอมบาเดีย โทรฟี่ประจำปี สองพันสิบห้า ซองฮุนยังได้รับรางวัลเหรียญเงินในการแข่งขันมือใหม่ปี สองพันสิบสาม และในการแข่งขันจูเนียร์ปี สองพันสิบสี่ ของการแข่งขันสเกตลีลาเกาหลีใต้ สำหรับซองฮุนบอกว่าตัวเองเคยมาประเทศไทยบ่อยมาก ประมาณสองครั้งตอนมากินปลาเผาข้าวผัดปูน้ำแตงโมปั่น ซองฮุนชอบกินแตงโมปั่นมากบอกว่าจะได้กลับมาอีกจะกินให้ได้เลย อาหารที่กินแล้วไม่เบื่อคือผัดไทย เมื่อหลายปีก่อนซองฮุนมาแข่งสเก็ตในฐานะนักสเก็ตลีลาเยาวชนทีมชาติ แต่ปีหน้าซองฮุนจะมาประเทศไทยให้ฐานะ member ที่ภาคภูมิใจของวง เอ็นไฮพล และวันนี้ทีมงาน Sbb Daily ได้นำภาพของซองฮุนทั้งอดีตและปัจจุบันมาให้ได้ชมกันด้วยค่ะ